เปิดการ์ดโปเกมอนวิวัฒนาการเมก้าดรีม1กล่องจะได้อะไรบ้าง ตามไปดูกันเลย สวีดัสสวัสดีครับเพื่อนๆจอมเกลือเองนะครับ และนี่เลยนะฮะวิวัฒนาการเมก้าดรีมอยู่ในมือจอมเกลือแล้วนะครับเพื่อนๆนะสิ้นสุดการรอคอยกันเสียทีนะสำหรับการ์ดโปเกมอนชุดเสริม High Class แห่งปีนะครับเพื่อนๆนะ ออกมาแล้วนะสำหรับชุดเสริม High Class แห่งปีเนี่ยสายสะสมอย่างจอมเกลือเนี่ยพลาดไปไม่ได้เลยนะฮะสำหรับการ์ดชุดนี้เพราะว่ามีการ์ดพิเศษมากมายหลายแบบเลยนะครับเพื่อนๆนะโดยเฉพาะนี่เลยนะฮะสายสะสมห้ามพลาดเด็ดขาดนะเจ้าเก็งก้าการ์ดระดับ SAR นะแล้วก็เจ้าปิกาจูนี่อันนี้ชอบส่วนตัวนะทำออกมาได้อย่างน่ารักมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ และยังมีเจ้าเมก้าลิซาร์ดอนนะอยู่ในการ์ดระดับ MA ซึ่งเป็นการ์ดระดับใหม่นะครับเพื่อนๆนะมันจะมีชื่อของท่าต่อสู้เนี่ยแปะอยู่บนหน้าตัวโปเกมอนนะโอ้โหทำออกมาได้ลวดลายสวยงามมากๆเลยนะถ้าเพื่อนๆเก็บได้ครบทุกแบบนะโอ้โหรับรองว่าสวยงามสุดๆและก็น่าเก็บสะสมด้วยนะครับเพื่อนๆนะ สำหรับ1กล่องนะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะการ์ดโปเกมอนชุดนี้มันเป็นการ์ดชุดเสริมนะ1กล่องเนี่ยมันก็จะมีการ์ดอยู่แค่10ซองนะครับเพื่อนๆนะราคา 1,600 บาทนะครับเพื่อนๆ10ซองเนี่ยภายในซองเนี่ยก็จะมีการ์ดอยู่10ใบนะแล้ว10ใบเนี่ยนะผมว่ามันน่าจะการันตีการ์ดระดับ RR นะครับเพื่อนๆนะอยู่ในซองนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะและตอนนี้นะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆซื้อ2กล่องอย่างนี้นะมันก็จะแถมนี่เลยนะฮะ การ์ด promo นะครับเพื่อนๆนะตามแบบนี้เลยนะซึ่งแบบว่าโอ้โห น่ารักมากแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะแต่ก็ต้องอย่างว่าแหละมันก็ต้องซื้อทั้ง2กล่องนะเพื่อนๆนะก็ต้อง walk in ไปซื้อที่ร้านเขาด้วยนะเพื่อนๆสั่งออนไลน์น่าจะไม่มีนะครับเพื่อนๆนะ มาเรามาดูกันซิว่าเนี่ย1กล่องเนี่ยเปิดออกมามันจะได้การ์ดระดับอะไรบ้างนะเพราะจอมเกลือก็ยังไม่เคยเปิด เป็นกล่องเลยนะสำหรับการ์ดโปเกมอนชุดนี้นะฮะเมก้าดรีมเรียกแบบสั้นๆนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาเปิดการ์ดโปเกมอนกันดีกว่านะพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆนะไปขอให้โชคดีนะจอมเกลือวันนี้นะครับโอเค ดูนะฮะการ์ดโปเกมอนแท้นะฮะมันก็จะเป็นซีลแบบมีตัวโปเกบอลอยู่ด้วยนะเพื่อนๆนะสังเกตกันหน่อยนะครับเพื่อนๆนะช่วงนี้การ์ดโปเกมอนการ์ดวันพีซ ฮิตกันมากเลยนะครับเพื่อนๆนะมีกระแสมากแล้วก็เริ่มมีการปลอมแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้น ดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายหรือร้านค้าที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปลอมอะไรขนาดไหนนะเพื่อนๆวันนี้จอมเกลือจะเปิด1กล่องนะแล้วก็นี่การ์ด promo 1ใบนะจ๊ะ ส่วนกล่องนี้เก็บไปจ้า อันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ <laughs> จอมเกลือก็ยังไม่ได้เปิดนะแต่ก็ว่าจะเก็บยาวนะครับเพื่อนๆนะ ชอบแบบเก็บเป็นกล่องนะเพราะว่าเปิดมาเนี่ยเกลือทุกทีนะมาลุยกันเลยนะแกะซองออกมานี่เขาก็จะมีตัว ซีลอย่างนี้นะแล้วก็ดึงออกมานะฮะนี่นะฮะไปลุยนะฮะ ดูตัวซองกันก่อนนะ นี่ ลืมบอกไปว่ามีเจ้าไคริวด้วยนะเพื่อนๆนะไคริว SAR ด้วยที่เขาตามหากันนะแต่จอมเกลือ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็เจ้ามิวด้วยนะโอ้ยหลายตัวที่ยังไม่ได้พูดถึงนะ ที่บอกไปตอนต้นก็คืออยากได้นะเพื่อนนะ นี่ มี10ซองเท่านั้นนะเพื่อนๆแต่ว่าในซองเนี่ยผมว่ามันน่าจะการันตีการ์ด R นะ เดี๋ยวลองดู ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าการ์ดโปเกมอนเนี่ย rate เปลี่ยนเกือบ ทุกชุดนะจะเปลี่ยนหมดอะอะไรก็ไม่รู้นะ เปิดเลิกเปิดชัยซองแรกลุยนะฮะเพื่อนนะ ที่ผมซื้อแบบเป็นซองซิงเกิลนะ ไอตัวนี้จะเป็นแบบสอบถามนะเพื่อน นี่ แล้วไม่แน่ใจว่า1 2ใบนะ2ใบอันนี้จะเป็นการ์ดฮิต หรือเปล่าลองดูนะ ใน1ซองเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย มันก็จะมีการ์ดโปเกมอนแล้วก็นี่พลังงานนะแล้วก็การ์ดเทรนเนอร์นะเพื่อนๆนะการ์ด R การ์ดฟอยล์ผสมกันมาหมดเลยนะ มันเลยแพงนะชุดนี้ มาลุยกันเลยดีกว่านะนี่เลยนะฮะพลังงานล็อกเก็ตนะครับการ์ดพลังงานนะนักโต้คลื่นนะจ๊ะ อิลิคิเทลนะ มายู ยันซัม วูลู วาเนเดอร์นะ เปิดมาแล้วเป็นการ์ดฟอยล์ลายปกตินะ แล้วก็อะไรเอ่ยอันนี้เป็นฟอยล์ลายใหม่นะเพื่อนๆนะ มันจะเป็นเหมือน มีตัวพลังงานอยู่ เป็นลายใหม่นะแล้วก็จะเป็นการ์ดเฮ้ยอะไรเนี่ย RR เพื่อนๆ RR นะอันนี้จะเป็น RR ถ้าเป็น RR ก็แสดงว่า ไม่ใช่การ์ดฮิตในกล่องนะจ๊ะ มาเป็นอะไรเอ่ยเปิดมาแล้วปิกาจู โอ้ใส่ปิกาจู R มาด้วยเหรือนี่นะฮะ ไม่รู้ว่าตัวจริงจะมาหรือเปล่านะซ่อนอยู่ข้างหลังเปล่าอีกใบหนึ่งปิกาจูปิกาจู ปิกาปิกาปิกา SAR เพื่อนๆ แต่ดูแล้ว มันแปลกๆอะ <laughs> ซองแรกก็ SAR แตกแล้วเพื่อนๆนะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะเพื่อนๆไม่รู้ว่า1กล่องเนี่ยมันมี SAR กี่ใบนะโอ้โห ไม่รู้อะไรนะแต่ ข้างต้นมันเป็นปิกาจูแต่ปิกาจูจะเป็น เหมือน พื้นสีชมพูนะไม่น่าใช่ผมว่า อ่ะมาลุยกันต่อนะชุดจับแมลง True Scapple นะฮะจิกุซากุมะลาวฮะ มันอ่านว่าลารถหรือลาวนะมันไม่รู้นะเพื่อน <laughs> กาไบนะครับ เอซาร์มาแล้วฟอยใบแรกเล ชิลัมของเอ็นนะเอ้ยฟอยก็สวย เทลาปากอสนะครับเพื่อนๆนะ ใบสุดท้ายเป็นอะไรเป็นอะไรการ์ด AR เพื่อนๆ AR ชุดนี้เนี่ยเมกาดีมเนี่ยสวยมากเลยนะเพื่อนนะขอให้ได้ตัวสวยๆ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 เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยสวยสวยสวยซาเลมเฮ้ย ใบนี้โคตรแหลม ข้างหลังเป็น RR นะเพื่อนนะ RR อะไรเอ่ยอ๋อฮาราบารีของนันจโมนะจ๊ะRR นะ อันนี้ AR เฮ้ย ชอบอะดูดิ โอ้โหดูอาร์ตดิเพื่อนๆซาเลมนะ AR สวยนะสำหรับเมกาดีม มา ลุยกันนะฮะเพื่อนๆ อ่ะ ไป เวทเสริมพลังงานของชิโลนะนะครับ บิดซาพอร์ต เคมุสโซนะเพื่อนๆวานิลิส ลิโอรุ โมโมวาโล เอ็นบูโอนะครับ เซราโอล่าเอ๊ะมันเหมือนว่าไอ้การ์ด อันเนี้ยมันจะไม่ได้ทุกซองนะเพื่อนนะ มาใบฮิต อะไรเอ่ยโอ้ยการ์ด ฟอยล์ใหม่นะแล้วก็ เพื่อนๆเลชิลัมนะเพื่อนๆนะ หมดแล้ว มันคะกันมากเลยอ่ะอันนี้ RR อยู่ข้างหลังอันนี้ AR RR บางซองได้เบิ้ลนะเพื่อน ไป บางซองมันได้เบิ้ลนะเพื่อนๆ อ่ะ มา ไม่รู้ว่า เห็นเขาเปิดว่ามันมี God Pack ด้วยนะเพื่อนๆนะ Mystery Garden นะครับ Gravity Mountain โยมาวารุ คาโบนะครับ เลสพอร์ต บัฟฟอน ฟอย มาชิ มาชิระนะครับ R นะ R เป็นน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของแก๊งล็อกเก็ตนะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด RR แน่นอน เฮ้ย เฮ้ย SR มาเฉยเลยเพื่อนๆเห็นปะ SR มาเฉยอะแล้วข้างหลังมันเป็นอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ไม่รู้อะ เห็นปะ มันจะ เลทมันคงไม่แน่นอนนะเพื่อนๆนะ มา ต่อกันดีกว่านะ เดี๋ยวเปิดที่หลัง ข้างหลังไม่รู้เป็นอะไรอีกนะ <laughs> แต่เหมือนกระแสเหมือนไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่ หรือคนยังไม่ได้มาเปิดนะเพื่อนนะ Receiver นะครับ Power Protein ยันยันมา เท โทเกชิกนะครับ โกรันดะ อิวาพาเลส เลโคซ่า ผมชอบใบนี้นะ บัฟฟอน แล้วก็ เฮ้ย MA มาเฉยอะ เฮ้ย MA อันนี้ SAR อันนี้ SR เฮ้ย นี่มันกล่องอะไรครับเนี่ย มาครบ ผมเห็น เพื่อนๆนะ บางทีได้แค่ MA อย่างเดียวอะ ที่เขาเปิดอะ ไม่รู้นะ มันเลทมันค้ากันมากเลย ของผมมาครบเลทเลยนะ SAR MA SR <laughs> มันยังไงกันครับนี่ God Pack เอาละวะ God Pack จงมานะ อันนี้ขออนุญาตคลิปยาวๆนะเพื่อนๆนะ จอมเกลือไม่มีเวลาตัด หอเฝ้าระวังแก๊งล็อกเก็ต ป่าเปี่ยมพลัง ฟุคามารุ อิชิซึไมนะครับ จาโอบรู ซิบิลเบลนะฮะ เอ้ย อะไรเอ่ย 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 นิวลา ลุ้นตลอดอะ มันคะกันมาก มันไม่เหมือนกันเลยนะฮะเพื่อนๆ เฮ้ย AR เพื่อนๆ AR อะไรอ่ะ ขอให้ได้ของดีนะ ไม่ได้ของดีขอให้สวยๆ จอมเกลือชอบสวยๆนะ เปิดเลย ฟืบ อะไรเอ่ย <laughs> โดลาเมชิยะนะ อันนี้ข้างหลังเป็น RR เปิดเข้ามา โซเบตนะครับเพื่อนๆนะ ได้โซเบต AR นะ โอเค เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว ถือว่าไม่เห็นนะ ถือว่าไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น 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 มา ต่อ เฮ้ย มือบอลจริงๆจอมเกลือ ไป เฮ้ย เปิดสนุกว่ะ เหมือนเปิดสนุกนะเพื่อนนะ มันลุ้นอ่ะ มันไม่ใช่คงที่เรทคงที่เลยนะเนี่ย แก๊งล็อกเก็ตลูกโป่งคอย โดราเมชิยะ ทามันทุล่านะครับ มาคารุเกะนะฮะ ดอนคาราสึนะครับ โทเกคิด อะไรเอ่ย อันนี้อะไร โทเกคิดเหมือนกัน แล้วก็การ์ด RR แน่นอน เปิดมาเลย มิวทู ของแก๊งล็อกเก็ตนะ เฮ้ย สวยใช้ได้เลย เห็นปะ มันจะรวมโปเกมอนที่แบบ เขาเล่นกันอะ มาหมดเลยนะ อ่ะ นี่ RR 1 2 3 4 ใบและ AR 2 มาดูกันสิ แต่มันออกหมดเลยนะ S A R M A S R แต่ S R เห็นแบบๆน่าจะเป็น การ์ดเทรนเนอร์นะเพื่อนนะ ไม่น่าใช่ตัวดังตัวเด็ด อะไร อ่ะ มอสโน ผ้าคาดหัวโทร็อกกอนโซลัว วานิเพตตินะครับ อุ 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 นะฮะ ชื่อยากๆจัง เซ คิทันซังนะครับ ไทไคเดนนะจ๊ะ แล้วก็ โดราเมชิยะ แล้วก็ RR แน่นอน นี่ เมกะยันมานะ น่าจะการันตี RR หรือเปล่านะเพื่อนนะ 1 2 3 4 5 ไม่ใช่เพื่อนๆ ไม่แน่ใจนะ เลทไม่เหมือนกันเลย มา มัน10ใบนะ มันจะค่อนข้างจะจับยากนิดนึงนะเพื่อนๆนะ อ่ะ ลุยกันต่อ โกรดัก เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ชอบว่ะ อาร์ตสวยจังเลย แม้จะเป็นการ์ดธรรมดานะ ยาเพิ่มพลัง โรเซเรีย ออนแบท ซาเลม ดักทริโอ นะครับ โดโดเกซัน นะฮะ โยนู แล้วก็ โพคาบู แล้วก็ การ์ด RR นะ เมกาลูคาริโอนะ โอ้โห มาหมดเลยนะ อ่ะ โอ้โห RR นี่ 1 2 3 4 5 6 6ใบแล้ว ซองสุดท้ายนะเพื่อนนะ แต่ก็คุ้มแล้วล่ะ <laughs> ถือว่าจอมเกลือคุ้มแล้วล่ะ เพราะมันมาออกทุก rate เลยนะ ก็แพ็คมาหน่อยดิ ไม่ใช่นะ สัมผัสและเป็นการ์ดธรรมดา <laughs> เคาน์เตอร์ 10 นะครับ ลูกแก้ว ซื้อโบมี โกแบท ดิวลันดอน คาปูนะฮะ ลูนาโท แล้วก็ AR ใบสุดท้ายเป็นอะไรเอ่ย โคคุเรวนะฮะ สวยงามนะฮะ สวยงาม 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 โอ้โห มีดวงจันทร์ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็การ์ด RR ตบท้ายนะเพื่อนๆนะ บิดิวลัสนะครับเพื่อน ฟอร์ลงลองเท้านะ อันนี้ วางขอวางนี้ก่อน ไม่มีที่นะ การ์ดฮิตเยอะจริงๆ 1กล่องนะเพื่อนๆนะ โคตรคุ้ม <laughs> จริง ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มเล่นนะ เริ่มสะสมหรือเริ่มเล่น การ์ดนะ 1กล่องดูได้การ์ดใช้งานนี่ 1 2 3 4 5 6 7 การ์ด RR 7 ใบนะเพื่อนๆนะ AR 3 ใบ และนี่จอมเกลือได้มาครบทุก rate นะ อันนี้ SR อันนี้ MA อันนี้ SAR นะ เฮ้ย จุกๆเพื่อนๆ แล้วไม่รู้ rate ด้วยนะ ไม่รู้ rate ด้วย มา อันนี้เป็นการ์ด SR นะ มาเปิดก่อน นิวลานะจ๊ะ SR โอ้โห ทำเปร็ดแก้วนะจ๊ะ สวยงามเหมือนกันนะ แล้วก็อะไรเอ่ยอันนี้ การ์ด RR เพื่อน โอ้โห RR ได้โคตรเยอะ เมกายูกิเมโนโกะนะ โอ้โห เพื่อนๆ โคตรคุ้ม 1 กล่อง โอ้โห จะให้เยอะไปไหนเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 RR 8 ใบ <laughs> เอา SR 1 ใบนะ 1 ใบละ MA มา MA เมื่อกี้เห็นแวบๆนะ ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะ เฮ้ย นี่พลังจิตด้วย พลังจิตด้วย อะไรเนี่ย เปิดเลยดีกว่านั้นเพื่อนนะ เดี๋ยว 3 2 1 ปุ๊บ โอ้โห เมกา DNC นะเพื่อนนะ เห็นปะ นี่ มันจะมีไม่รู้มันเป็นชื่อหรือเปล่านะ จอมเกิดจะผิดก็ได้นะ กาแลนเลนะเพื่อนๆนะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น ชื่อพลังมันหรือเปล่านะ พลังต่อสู้นะ แต่อันนี้ก็จะสวยมากเลยนะเพื่อนๆดูสิ มันจะเป็นธีมแบบสีมันจะตัดกันอย่างเงี้ย สวยงามมากๆเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าการ์ด MA นะเพื่อนนะ นี่ MA มันจะเป็นตัวการ์ดโปเกมอน แล้วก็จะเป็นชื่อพลัง คาดว่าจะเป็นชื่อพลังนะ อยู่ตรงหน้านะ สวยงามมากๆเลย เป็นการ์ดอีกระดับนึงนะเพื่อนนะ มา เรามาต่อกันที่ SAR กันดีกว่า ได้อะไรอ่ะ เฮ้ย จุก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 ขอบอก ข้างหน้ามันเป็นปิกาจูนะ ข้างอันนี้มันจะเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆ gengar หรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้นะ เฮ้ย มันม่วงๆอ่ะ SAR เป็นเพื่อนของแท้ อะไรอ่ะ ขอดูตรงนี้หน่อย โอ้โห ไม่น่า ไม่รู้ตัวดีหรือเปล่านะ 3 2 1 โอ้โห เมทากรอสของไดโกะนะ เอ้ย ได้ SAR ทั้งที โอ้ย จอมเกลือ โอเค โอเค ก็ยังดีที่มันมาครบเลทเลยนะ 1กล่องมาหมด โอ้โห เฮ้ย เมทากรอสนั่นเองนะเพื่อนนะ โอ้โห ได้ครบเลทเลยอะ เนี่ย ทั้ง SR ทั้ง MA แล้วก็ SAR นะเพื่อนๆนะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ด promo กันดีกว่านะครับ นี่ หนึ่ง เอ้ย 2กล่องนะ ได้การ์ด promo 1ใบนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาสรุป recap กันนะเพื่อนนะว่า 1กล่องนี้ได้อะไรบ้างนะเพื่อน โอ้โห อีกกล่องนี่คันไม้คันมือเนี่ย <laughs> ไม่แน่นะ เดี๋ยวเปิดมันอย่างนี้เนี่ยจะเปิดดีกว่าไม่เก็บแล้วนะเพื่อน มาเรามาลุ้นกันดีกว่านะ การ์ด promo การ์ด promo ขอให้ได้ตัวที่จอมเกลืออยากได้นะ อะไรเอ่ย ฮาราบาลีของนันจโม โอ้ย อันนี้เคยได้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้คือการ์ด promo นะ นี่ MP นะ promo นะจ๊ะ โอเค โอ้โห จุกๆเลยเพื่อน ดู กี่ใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใบ โอ้โห การ์ด RR 9 ใบ AR 3 ใบ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห โอ้โหแล้วมาครบทุก rate นะเพื่อนๆนะ มาเดี๋ยวเรามา recap กันนะครับว่า 1 กล่องเนี่ยจะได้การ์ดอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะโอเค มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา recap กันนะครับว่าเปิดการ์ดโปเกมอนวิวัฒนาการเมก้าดรีม1กล่องนะจะได้อะไรบ้างนะเพื่อนๆนะมา จอมเกลือได้การ์ด RR ใน9ใบเลยนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหมีเจ้าเมกายูกิเมโนโกะนะครับ เมกาลูคาริโอนะฮะบิดิวลัส เมกะยันมาโซเบตนะครับ เล ชิลัมนะครับ ฮาราบาลีนะฮะ มิวทูโอ้โหโคตรเท่แล้วก็เจ้าปิกาจูนะเพื่อนๆนะโอ้ยมา แล้วการ์ด AR นะจอมเกลือได้3ใบนะครับเพื่อนๆนะมีโดคุเคลนะครับ โดราเมชิยะ นะฮะแล้วก็ตัวนี้ชอบมากนะฮะซาเลมนะ โคตรเท่โคตรจ้าบอ่ะอุ้ยจ้าบโอ้ยสับคนแก่นะ <laughs> สำหรับการ์ดฮิตในกล่องนะจอมเกลือโชคดีอีกแล้วมาทุกระดับนะเพื่อนนะแต่ ความอันนี้จะบางๆหน่อยนะ <laughs> เขาเรียกว่าบางๆหน่อยทำเป็ดแก้วนะการ์ดระดับ SR นะมาหมดนะ การ์ด MA นะครับ1ใบนะเมกา DNC นะฮะ แล้วก็การ์ด SAR นะ เมทัลกรอสนะครับของไดโกะนะโอ้โห ไม่รู้ว่าตัวดีหรือเปล่านะถ้าเป็นตัวเล่นตัวดีก็จะแพงอยู่นะเพื่อนนะ หนึ่งกล่องมาครบ นี่แล้วก็จอมเกลือซื้อ2กล่องนะได้ promo อันนี้นะฮะเพื่อนๆนะฮาราบาลีของนันจโมนะเพื่อนๆ จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการเปิดการ์ด เมก้าดรีม1กล่องนะ มันก็จะประมาณนี้แหละ rate น่าจะคาดเดาไม่ได้นะเพื่อนๆนะเปิดสนุกเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> อีกกล่องนี่ยังไม่ได้เปิดกะเก็บนี่คันไม้คันมือเลยนะเปิดดีกว่านะเพื่อนๆนะเดี๋ยวค่อยหาเวลาหน่อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะเป็นไงกันบ้างนะฮะได้ลองเปิดกันบ้างหรือยังนะครับเพื่อนๆนะถือว่า คุ้มทีเดียวนะฮะสำหรับ ซื้อมาเนี่ย1กล่องนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ สำหรับสะสมด้วยสำหรับการเล่นด้วยนะผมว่าคุ้มสุดๆแล้วนะเพราะว่ามันรวมของดีแห่งปีนะเป็น high class นะครับเพื่อนๆนะคุ้มจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะดูสิ ได้มา2ใบนะ แล้วก็ SR อีกมาครบทุกระดับ โอเควันนี้สนุกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จอมเกลือได้นะครับเพื่อนๆนะถ้ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่จอมเกลือแนะนำก็เข้าไปดูเข้าไปกดกันได้นะเพื่อนๆนะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะไปแวะเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะวันนี้สนุกมากๆเลยถือว่าอิ่มเอมนะเพื่อนๆนะสำหรับ1กล่องนะมาครบทุกระดับโอเคพอใจแล้วล่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ